สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวยทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันนะคะ กับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะ ตำแซ่บๆ นัวๆ นะคะ เล่นทั้งวันของเรานะคะ เป็นยังไงกันบ้างเนาะ ปังกันไหมนะคะ อาจารย์ปัญญาก็มาแรงแซงทางโค้งเหลือเกินนะคะ ช่วงนี้นะคะ บุ้ย ฟันแหลกฟันลานเลยนะคะ โอ้ย เสียใจหลาย แอดคาแต่เฮ็ดอันหวยอยู่ค่ะ ไม่ได้ไปเลยนะคะ ช่วงนี้ไม่ได้ดูผลลาวสตังสตาร์อะไรเลยนะคะ โอ้ย หวยออกงามค่ะจ้ะ เอานี่นะคะ ทุกคนนะคะ เอาแอดคือตายดีแท้ค่ะทุกคน ตายดีมากเลยนะคะ โอ้ ข่อยก็สิไปของข่อยนี่ละ ผู้ใดมักนำก็จัดเด้อค่ะ สายดาวนะคะ สายสอยดาวนะคะ ทุกคนนะคะ นี่สี่ลาวเช้านะคะ สายสอยดาวเล่นทั้งวันปังไหมนะคะ เล่นทั้งวันพอได้เนาะ เราก็จะมีเล่นทั้งวันให้นะคะ เล่นทั้งวันแบบนี้นะคะ ทุกคนอาจจะพอไปวัดไปวาได้นะคะ ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะ ไม่ชอบก็ปล่อยผ่านได้นะคะ เราจะลงให้แบบนี้ตลอดนะคะ แต่ว่าจะหยุดพักวันเสาร์นะคะ วันเสาร์วันอาทิตย์นี้แอดจะหยุดพักนะคะ ทุกคนนะคะ พักเมื่อยค่ะ ทุกคน ทำหลายแนวทางหลายนะคะ เมาเลขนะคะ <laughs> เมาเลขนะคะ ทุกคนนะคะ เอานี่ก็อัดคลิปไปด้วยนะคะ ไอ้นี่แนวทางไทยไปด้วยนะคะ ทุกคนนะคะ สูตรถล่มเจ้ามือ ข่อยได้สูตรใหม่อีกแล้วเด้ แอดได้สูตรใหม่อีกแล้วนะคะ บ่สนโลกละข่อย เอาแคปเอาค่ะทุกคนนะคะ เอาแคปเอาอย่างละเฮ้ย เอานี่นะคะ ทุกคนนะคะ ก็จะได้แบบนี้ประมาณนี้นะคะ แอดก็เอ๋อหน่อยนะคะ ทุกคนนะคะ อยู่กับหวยทั้งวี่ทั้งวันนะคะ เอ๋อค่ะ เริ่มเอ๋อแล้วนะคะ แอดก็เนาะ อันนี้อาจารย์ปัญญานะคะ อุ้ย 428 นะคะ 46 โอ้ย ใส่ 25 27 นะคะ มา 28 นะคะ ทุกคน 2 นะคะ สายรูดนะคะ ช่วงนี้สายรูดอาจารย์ฟันแหลกฟันลานเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ โอ้ย รูดเท่านั้นนะคะ ได้เงินค่ะทุกคนนะคะ ช่วงนี้อาจารย์ฟันเข้าดีๆ นะคะ ทุกคน ปังปุริเย่เลยนะคะ เราจะลงให้สองช่องทางนะคะ ก็คือเล่นทั้งวันแล้วก็ฮานอยนะคะ ทุกคนนะคะ ถ้าใครหาคลิปนี้นะคะ หาคลิปลาวสตาร์เนาะ แอดก็ลงหมดนะคะ ถ้ามีอะไรนะคะ เราจะอัปเดตอยู่ใน ถ้าเป็นพวกสายหุ้นนะคะ จะอัปเดตอยู่ในเล่นทั้งวันแล้วก็ฮานอยนะคะ จะไปอยู่ตรงนั้นนะคะ ทุกคนนะคะ จะไม่มีการอัดคลิปใหม่ใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพราะว่านะคะ มันหลายแนวทางหลายนะคะ อย่าว่าแต่ FC หาไม่เจอเลยนะคะ แอดมินก็หาไม่เจอค่ะทุกคน <laughs> แอดมินก็หาบ่เจอค่ะ ก็ได้อัดคลิปให้ FC ใหม่นะคะ เห็นกันหรือบ่เนาะนะคะ ทุกคนนะคะ เห็นกันหรือยังนะคะ ถ้าเห็นแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกคลิปทุกแนวทางนะคะ ที่แอดนำเสนอไปนะคะ ทุกคนนะคะ จักมันลงหยังไปแน่ละ แอดก็งงละค่ะ เอามาดูกันนะคะ นี่เนาะ อาจารย์ปัญญาก็ปังนะคะ สี่ลาวเช้านะคะ แอดให้ดูเนาะ นี่สี่ลาวเช้านะคะ ข่อยก็สิไปสอยดาวข่อยคือเก่า สี่ลาวเช้านะคะ ทุกคน 567 นะคะ 53 54 55 นะคะ 63 64 65 นะคะ 73 74 75 นะคะ ทุกคนนะคะ 574 นะคะ 6938 นะคะ กันเบิ้ลกันหามนะคะ ทุกคนนะคะ สายสอยดาวคืนนี้นะคะ สายสอยดาวคืนนี้นะคะ ทุกคนนี่เลยนะคะ แคปเอานะคะ สายสอยดาวคืนนี้นะคะ ทุกคน เอาแคปจ้ะทุกคนนะคะ นี่เนาะเล่นทั้งวันนะคะ นี่เนาะเล่นทั้งวันนะคะ กันเบิ้ลกันหามนะคะ สายสอยดาวนะคะ ทุกคนนะคะ 2 3 4 นะคะ 25 26 27 28 นะคะ 35 36 37 38 นะคะ 45 46 47 48 นะคะ อ้าว ลองดูค่ะทุกคนนะคะ มันสิแม่นตัวใดเนาะมาจ้ะ เอาแคปเอาเราบอกค่ะ ไปเล่นทั้งวันนะคะ โอ้ ขออภัยค่ะ เขียนรัฐบาลไทยอยู่นะคะ เขียนผิดเขียนถูกแล้วเนี่ย รัฐบาลไทยนะคะ สูตรใหม่ค่ะทุกคนนะคะ <laughs> นั่งดูซีรีส์แล้วได้สูตรใหม่เฮ้ย นั่งเบิ่งซีรีส์ก็ได้สูตรใหม่ได้แอดหัวสมองค่ะ หัวสมองปลอดโปร่งขนาดได้เฮ้ย ได้สูตรใหม่มาฝากเอฟซีอีกแล้วค่ะ ตัวไผตัวมันแล้วงานค่ะ ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะ ทุกคน ไม่ชอบก็ปล่อยผ่านได้นะคะ แนวทางของเรานะคะ สากกะเบือยันเรือรบนะคะ สากกะเบือยันเรือรบบ่ค่ะ เอาแคปเอาจ้ะทุกคนนะคะ เอาลองเบิ่งเด้อ เอาแคปเอาค่ะ ทุกคน เล่นทั้งวันของเรานะคะ 901 นะคะ 94 95 96 นะคะ 04 05 06 นะคะ ทุกคน 14 15 16 นะคะ 94 95 96 97 นะคะ 04 05 06 07 นะคะ 14 15 16 17 นะคะ 24 25 26 27 นะคะ 9615 นะคะ 042 นะคะ 901 906 951 956 นะคะ 401 406 นะคะ 451 456 ค่ะทุกคน แคปเอาเลยเด้อจ้ะ เจ้าแม่ส่งรัฐบาลไทยมาแล้วบ่น้อ เจ้าแม่ เบิ่งรัฐบาลไทยเจ้าแม่เพิ่นนะ โอ้ เวียนหัวหน้ามืดเลยเฮ้ย แอดโดนดุนะคะทุกคน โดนให้ลดของหวาน สงสัยจะเป็นเบาหวานมา <laughs> กินน้ำหวานเยอะนะคะ เป็นแผลทุกคน เป็นแผล มีแต่หนองเต็มตัวเลย ขนาดไม่ใช่หน้าฝนนะคะ ยุงกัดค่ะ ยุงกัด มดกัดนะคะ มดแม่ แอดเอาขนมมากินในห้องนะคะ <laughs> มันก็มากัดแอดนะคะ แอดก็เลยนี่นะคะ เอาแคปเอา เราบ่จะแคปเอา มันก็เลยเป็นตุ่มใสๆ เป็นหนองบัดนี้ พองเต็มขาอยู่ น้ำเหลืองบ่ดีบ่จักเนาะ บาดนี้มีเล็บขบพร้อมเลยบาดนี้ บวมหนองขึ้นเลยค่ะทุกคน เอ้ย เฮ็ดอีหยังอยู่บาด ตัดเล็บยังไงวะให้เล็บขบ อ่ะ ไปกันต่อเลยนะคะ ของอาจารย์ปัญญานะคะ ทุกคนนะคะ โอ้ย แอดก็บ่มีแนวเว้าเลย แอดเมื่อยแล้วค่ะทุกคน <laughs> ทำหลายคลิปหลายเหนื่อยแล้วนะคะ เอาแคปเอานะคะ อันนี้นะคะ ดาววีคืนนี้นะคะ ทุกคนนะคะ ดาววีคืนนี้เด่น 5 8 ฟัน 5 นะคะ 51 57 59 นะคะ ทุกคนนะคะ 82 84 85 นะคะ ลาวสตาร์นะคะ อาจารย์ปัญญานะคะ ทุกคน เด่น 3 4 นะคะ ฟัน 3 นะคะ 35 36 37 นะคะ 45 46 47 นะคะ 35 36 นะคะ สามตัวบนนะคะ 935 นะคะ 936 035 036 บ่ค่ะ เอาแคปเอาจ้ะทุกคนนะคะ นี่ใครอยากเลี้ยงกาแฟอาจารย์นะคะ ฮานอยก็จักออกอีหยังเนี่ย แอดยังไม่ได้ทันได้ไปดู เม็ดเดียวข่อยก็จักสาดได้สิแตกดอก เม็ดเดียวข่อย อ่ะ แคปเอาค่ะทุกคนนะคะ นี่แคปเอา <laughs> ทำไมมันเอียงอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> เอาแคปเอาโลดค่ะทุกคน มันเอียงก็เอียงเบิ่งเอาเด้อ จะอย่าด่าแอด มันคือเอนทะเลเนี่ย แอดหมดแรงนะคะทุกคน โอ้ย หมดแรงจริงๆเด้อนี่ บ่ได้เว้าเล่นเด้อนี่ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ กับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอให้เด้อทุกคนเด้อ รวยรวยหมานหมาน เฮงเฮงปังปัง สวัสดีค่ะ โชคดีจ้ะ เอา มันคือเอนทะเลแนวนั้น เอามาซะ